สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับซันนะผมบอกเลยนะว่าช่องนี้นะครับ ถ้าใครไม่กดติดตามเนี่ยพลาดมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูภาพรวมนะครับของคลังแสงดีกว่านะครับ ของเพชรยนต์เรานี่เองว่ามีรถอะไรบ้าง บอกเลยนะว่ามีรถทุกประเภททุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ อย่างที่ลูกค้าได้เห็นข้างหน้านี้นะครับ เป็น รถเก๋ง Star Eco Car และเครื่องพันห้านะครับ มีหลายแบรนด์ มี Honda Toyota Suzuki เลยนะครับนิสสันก็มีนะครับ อันนี้เป็นโซนรถเก๋งนะครับบอกเลยว่าของเราเนี่ยมีเยอะมากๆ อันนี้คือโรงสามนะครับ เป็นโรงที่เก็บรถนะครับคลังของเราไว้อีกโซนหนึ่งนะครับ บอกเลยได้ว่าเยอะมากๆนะครับ คันนี้เป็นรถเก๋งนะครับ Vios หน้าใหม่เห็นไหม อ่าแล้วเรามีแผนกทำความสะอาดให้ตลอดทุกๆวันเลยนะครับ รถจะไม่มีสิ่งสกปรกหรือ ฝุ่นเกาะเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ ในส่วนนี้นะครับทางเราได้ดูแลรถอย่างดีนะครับ มาตลอดเลยนะครับ มีรถรอรับ มีรถรอปล่อยนะครับ ของเราเนี่ยจัดเต็มได้ทุกระบบเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่รถตู้เป็นไงคุณลูกค้าพี่ๆเรียงกันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ บอกเลยได้ว่า ใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับ ผมมีช่องรถตู้นะ กดเข้าไปกดติดตามหรือกดรับชมได้นะครับ รถตู้เรามีเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ถ้าใครที่ช้านะครับ ก็ช้าอย่ารอช้านะครับ รถตู้ดีๆสวยๆนะครับ เรามีเยอะแล้วก็มีจำกัดด้วยนะครับ เพราะว่ามีติดจองทำไฟแนนซ์ไปเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับพี่ๆหรือ พี่ๆน้องๆท่านใดครับสนใจออกรถนะครับ ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ จัดเต็มไปได้เลยออกรถฟรีดาวน์ขับฟรีปีหน้านะครับ ไม่ต้องผ่อนเลยนะครับ ยาวๆนะครับ เรามีให้หมดเลย Vios นี่ก็สีดำสวยเลยนะครับ ราคา สองแสน ต้นๆนิสสันมัดก็มีนะครับ สีแดงสีขาวสีดำมีหมดเลยนะครับ รวมถึงโมบิโอนะครับเจ็ดที่นั่ง Honda เราก็มีนะครับ Ertiga เราก็มีนะครับ Avanza เราก็มีนะครับ โซนเจ็ดที่นั่งและ นะครับห้าประตูนะครับ บอกเลยเดี๋ยวว่าถ้าพี่ๆหรือนะนะนะครับน้องๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหารถกลับบ้านปีใหม่ เรามีให้เลือกสรรกันมากมายเลยนะครับ นี่นะครับถ้าใครสนใจเป็นกระบะนะครับ สายลุยสายขนของนะครับ เรามีเลยนะครับ เป็นเชฟโรเลตเราก็มีนะเห็นไหมเชฟโรเลตเป็นแคปนะครับ เชฟโรเลตเป็นแคปเราก็มีนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ อันนี้เป็นแคปนะครับโคโลราโดนะครับ ราคา สองแสน ต้นๆนะครับ ได้สภาพสีขาวแบบนี้เลยนะครับ สภาพนางฟ้าสวยขาวเนียนนะครับ แล้วก็เป็นนิสสันแคปยกสูงก็มี มิตซูแคปยกสูงก็มีนะครับ เรามีให้หมดเลยนะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหารถก่อนกลับบ้านปีใหม่นะครับ ไว้ไปขนของเที่ยวกับครอบครัวนะครับ รีบจัดไฟแนนซ์รีบจองนะครับ รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ เรายินดีแล้วก็พร้อมรถรถเนี่ยพร้อมส่งมอบเลยนะครับ รถนี่คือสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนัก อันนี้คือโซนกระบะนะนะครับ โซนกระบะมีให้หมดเลยอีซูซุดีแม็กหน้าเก่าหน้าแชมป์หน้าใหม่รีโวนะครับแคปเตี้ยสี่ประตูยกสูงแคป เรามีให้หมดเลย เหลือแต่พี่ๆนะครับ เข้ามาจิ้มนะครับ เข้ามาจิ้ม เข้ามาสอบถามได้ว่ารถน้องมีอยู่ไหมพี่ต้องการรถราคานี้นะครับ หรือสเปคนี้นะครับ ออกรถได้ไหมนะครับ ถามโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าสองเจ็ด นะครับ โทรมาได้เลย เรามีแล้วก็ยินดีให้บริการนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกพื้นที่นะครับ จัดไฟแนนซ์ก่อนได้รถก่อนแค่นี้ดีกว่านะครับ ผมไม่พูดเยอะนะครับ จัดไฟแนนซ์ก่อนได้รถก่อนนะครับ ออกรถไม่ยุ่งยากเอกสารง่ายๆนะครับ รถตู้ก็ง่าย รถเก๋งก็ง่าย รถกระบะก็ง่ายใช้บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน statement หรืออาชีพอิสระเราเข้ามาคุยกันก่อนได้ ว่าใช้เอกสารอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ นี่อันนี้เป็นล็อกโคสีดำสวยไหม นี่แต่งเต็มเลย รถตู้เราก็เยอะนะครับ นี่คือโรงสามโรงเก็บของเพชรยนต์นะครับ เรามีทั้งหมดสี่โรงเลยนะครับ รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณมากกว่าสี่ร้อยคันนะครับ บอกเลยนะว่าถ้าใครที่อยากมีรถขับกลับบ้านก่อนปีใหม่ เห็นคลิปนี้แล้วกดโทรมาได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าสองเจ็ด นะครับ เรามีเก๋ง มีกระบะ มีรถตู้ให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะครับ อยู่ที่ว่าพี่จะสนใจยังไงนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าสองเจ็ด นะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ